เป็นวันเข้าพรรษา เทศกาลเข้าพรรษา ประจำปีนี้นะ นับหนึ่ง ที่วันนี้นะ ปกตินะ วันเข้าพรรษาหรือว่าเทศกาลเข้าพรรษา ถ้าเป็นญาติโยมก็ อยากจะทำบุญนะโดยการถวาย เทียนพรรษาบ้าง ถวายผ้าน้ำฝนบ้างนะอย่างเมื่อวาน แต่ที่จริงวันนี้เนี่ยยังมี พิธีกรรมอย่างหนึ่ง ในหมู่พระ ซึ่งญาติโยมอาจจะไม่ค่อยรู้จักหรือว่า เคยเห็นนะ นะในหมู่พระนี่ก็จะมีการอธิษฐานพรรษา อธิษฐานเนี่ยไม่ได้แปลว่าขอนะ คนไทยเนี่ยพอพูดถึงอธิษฐานเนี่ยเราก็จะนึกถึงการขอ เช่นขอให้หายป่วยขอให้สอบได้ ขอให้ประสบโชค ขอให้ มั่งมีสีสุขนะ อันนี้เป็นอธิษฐานแบบไทย อธิษฐานเนี่ยภาษาบาลีเนี่ยแปลว่า ความตั้งใจมั่น ที่จะทำความดีนะ แล้วก็ความดีที่ทำนี่ก็ไม่ต้องมากนะ แค่อย่างเดียว นะความหมายมันตรงข้ามกันเลยนะระหว่างอธิษฐานบาลีกับอธิษฐานภาษาไทย อธิษฐานภาษาไทยนี่ไม่ต้องทำอะไรมากนะก็แค่พนมมือจุดธูปเทียน ส่วนอธิษฐานภาษาบาลีนี่ มัน หมายถึงการ ลงแรงบางอย่าง แล้วก็ไม่ได้อ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆเพื่อจะให้ สำเร็จผล แต่อาศัยความตั้งใจอาศัยความเพียรของตน อย่างวันนี้เนี่ยพระจะอธิษฐานพรรษาก็คือ อ่า ก็จะ ตั้งใจนะแสดงหรือประกาศความตั้งใจ ว่าจะ จำพรรษาหรือว่าอยู่ในอาวาส แห่งนี้เนี่ย นะครบสามเดือน นะการที่คนเราเนี่ย จะอยู่ในที่ใดที่หนึ่งนะแล้วก็อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย หรืออยู่ร่วมกับผู้คน นะ มากหน้าหลายตา ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย นะ เพราะว่าคนเราเนี่ยอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะ พออยู่ไปได้นะไม่กี่วันหรือไม่กี่อาทิตย์ก็อาจจะรู้สึกเบื่อ นะอยากจะไป เปลี่ยนที่หาของใหม่อันนี้ธรรมชาติคนเรา ชอบของใหม่ อยู่ที่ใดที่หนึ่งนะนานๆก็ เบื่อง่ายนะ ก็อาจจะ อยากจะไปหาของใหม่ หรือบางทีเจอ ความไม่สะดวกความไม่สบาย ที่จริงความสะดวกความสบายในด้านอื่นอาจจะมี เยอะ แต่อาจจะ คับข้องใจหรือ ขัดใจในบางเรื่องบางแง่ ก็หาเหตุ ให้ ย้ายที่ อันนั้นมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีเท่าไหร่นะสำหรับคนเราในการฝึกให้เรียนรู้ที่จะปรับตัวปรับใจ เข้ากับสถานที่ โดยเพราะต้องอยู่กับผู้คน มากมายนิสัยต่างกัน ก็อาจจะมีนิสัยบางอย่างที่กระทบกระทั่งกันบ้าง ขัดใจกันบ้าง นะถ้าไม่อธิษฐานเนี่ย นะก็จะหาเหตุให้ ย้าย นะไปอยู่ที่อื่น แต่ถ้าเราอธิษฐานแล้วนี่นะ มันช่วยทำให้เราเนี่ย ตั้งใจนะ ที่จะอยู่ตรงนั้นให้ได้ ซึ่งก็จะนำไปสู่การปรับตัวปรับใจ สมัยตอนที่อาตมายัง บวชใหม่ๆเนี่ย ตั้งใจว่าจะ เจริญสตินะกับหลวงพ่อเทียนที่วัดสนามใน ก็รู้สึกว่ามันจะต้องปลุกปล้ำกับตัวเองมากเพราะเป็นคนที่ อยู่นิ่งไม่ค่อยเป็นนะแล้วก็ มักจะหาเหตุหาข้ออ้าง ให้ ยุตินะหรือเลิกการปฏิบัติไป ตัวเองเนี่ยเป็นคนหาเหตุหรือหาข้ออ้างเก่งนะ ก็เมื่อคนจำนวนมากเนี่ยที่คิดเก่ง มันก็จะมีข้ออ้างมากมาย ที่จะทำให้ ฝืนหรือทวนกิเลสได้ยาก เพราะฉะนั้นตอนที่ไปปฏิบัติธรรมกับ หลวงพ่อเทียนนะที่วัดสนามใน นะหนึ่งเดือนไม่ทันหนึ่งหนึ่งเดือนจากหลังจากการบวชเนี่ย ก็อธิษฐานไว้นะสองอย่าง ว่า จะอยู่ปฏิบัติที่วัดสนามในเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะ ถ้าไม่ครบหนึ่งเดือนก็จะไม่ย้ายไปไหน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม และสองตั้งใจว่าเนี่ย ในการปฏิบัติหรือตลอดเวลาที่อยู่ วัดสนามในเนี่ย ก็จะไม่นอนกลางวันนะ อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่นอนกลางวัน ซึ่งก็พบว่า คำอธิษฐานแค่สองข้อนี้มันช่วยได้เยอะทีเดียว เพราะเหตุว่า พอปฏิบัติไปแล้วเนี่ย นะสองสามอาทิตย์นี้มันเครียดมากนะมีความทุกข์มาก ปวดไหล่ปวดขา ปวดหัวเพราะปฏิบัติผิดวิธี นะคิดจะนะ ออกจากวัดสนามในนะไป ปฏิบัติที่อื่นนะตอนนั้นก็นึกถึงสวนโมก แต่เนื่องจากไม่ครบอาทิตย์นะ ก็เลยต้องอยู่ให้เนื่องจากไม่ครบเดือน ก็เลยต้องอยู่ให้ครบเดือน แล้วปรากฏว่ามันก็เกิดความ เปลี่ยนแปลงเกิด พัฒนาการขึ้น ในช่วงอาทิตย์สุดท้าย ซึ่งก็ส่งผลทำให้ ตัดสินใจบวช ต่อหลังจากครบสามเดือนแล้วก็บวชต่อ นะเป็นหนึ่งปีแล้วจากหนึ่งปีก็เป็นสองปีแล้วก็ จากสองปีก็เป็นสิบปี แล้วก็จนมาถึงวันนี้นะ อันนี้ก็เป็นเพราะอานิสงส์การอธิษฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะว่าการอธิษฐานเนี่ยนะมันมีความสำคัญมากมีอานิสงส์ หลายประการ เพราะฉะนั้นในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยนะ ก็เป็นธรรมเนียมนะแล้วก็เป็น ไปตามพระวินัยด้วยว่าพระเนี่ยจะต้องอยู่ ให้ อยู่ในอาวาสใดอาวาสหนึ่งหรืออยู่ในที่ใดที่หนึ่งเนี่ยให้ครบสามเดือน นะตลอดฤดูฝน แต่ว่าลำพังเนี่ยวินัยเดียวไม่พอนะก็ต้องอาศัยความตั้งใจด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในวันนี้เช้านี้เนี่ยนะ พระทั้งวัดนะที่ตั้งใจจะจำพรรษา นะก็จะมีการ กล่าวคำอธิษฐาน นะ ต่อหมู่สงฆ์นะซึ่ง ญาติโยมก็จะได้รับรู้ด้วยว่า ตนเองเนี่ย ตั้งใจว่าจะอยู่ที่ วัดป่าสุกโตเนี่ย ให้ครบสามเดือน หากมีเหตุมีความจำเป็นที่จะต้อง นะไปค้างแรงที่อื่นนะก็ ไปได้นะไม่เกินเจ็ดคืน ก็เรียกสัตตาหกรณียะ เสร็จธุระแล้วนะหรือว่าเมื่อครบนะ เจ็ดคืนแล้วก็ต้องกลับมา เพราะไม่งั้นก็จะขาดพรรษา แล้วก็จะทำให้สูญเสียความตั้งใจ พระหลายรูปเนี่ยเป็นพระที่บวชใหม่นะการที่จะมาอยู่ในวัด แล้วก็ ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยก็ไม่ใช่เรื่องง่าย นะแค่การตื่นการนอน นะของที่นี่เนี่ยมันก็ ไม่ค่อยตรงกับนิสัยความเคยชินเดิมๆพออยู่ไปเนี่ยถ้าปรับตัวไม่ได้เนี่ยก็จะ ก็จะมีความทุกข์แล้วก็ อาจจะหาเหตุ บางคนนี่ตั้งใจว่าจะอยู่ให้ครบพรรษา นะหรือบางคนตั้งใจว่าจะอยู่ให้แค่ ครบเดือนนะถึงแม้จะไม่อธิษฐานพรรษา แต่พอต้องมาอยู่กับตัวเอง โทรทัศน์ก็ไม่มีดูนะ ไม่มีโอกาสจะคลุกคลีกับใคร ก็รู้สึกหงุดหงิดรู้สึกเบื่อ นะบางท่านก็หาเหตุนะว่าเนี่ยแม่ไม่สบายนะ นะแต่ต้องรีบนะกลับไปบ้านไปดูแลแม่ไปให้กำลังใจโยมแม่ ไอ้ตอนที่ เป็นฆราวาสนี่ก็ไม่เคยสนใจแม่เลยนะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับท่านเนี่ยแต่ตอนอพอมาบวชแล้วนี่เกิดความกตัญญูฉับพลันนะ แบบนี้ก็มีนะ อันนี้เพราะว่า ไม่ได้มั่นคงนะในคำอธิษฐาน ดังนั้นการอธิษฐานเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่ สำคัญมาก ในทางพุทธศาสนาก็ถือว่าเป็น บารมีอย่างหนึ่งนะ บารมีในที่นี้หมายถึงความดีอย่างยิ่งยวด ที่ทำให้ ปุถุชนเนี่ยกลายเป็นพระพุทธเจ้าได้ นะ จะเป็นพระพุทธเจ้าได้นี่ก็ต้องบำเพ็ญทศบารมีนะ อธิษฐานนี่เป็นบารมีหนึ่งในสิบนะ แต่ถึงแม้เราจะเป็นปุถุชนไม่ได้ปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้า นะ ก็ ก็ควรจะ บำเพ็ญบารมีทั้งสิบ ให้ได้ มากเท่าที่เราจะทำได้นะ สำหรับ ท่านที่ไม่ได้เป็นพระนะอาจจะเป็นแม่ชีหรือเป็นนักปฏิบัติเป็นอุบาสกอุบาสิกา เข้าพรรษานี่ก็เป็นโอกาสดีนะที่จะได้บำเพ็ญบารมีข้อนี้ ซึ่งมันก็จะเกิดผลงอกเงยหรือ สมทบนะ ในส่วนอื่นด้วย อาจจะทำให้บารมีข้ออื่นเนี่ย งอกงามด้วยเช่นสัจจบารมี หรือว่าเนกขัมมะบารมี นะขึ้นอยู่ว่าเราอธิษฐานอะไร นะถึงแม้ว่าเราไม่มีความจำเป็นจะต้องอธิษฐาน พรรษาว่าจะอยู่ ครบสามเดือนอันนี้ยกเว้นญาติโยมบางท่านนะที่ตั้งใจว่าจะ มาจำพรรษาร่วมกับพระ นะก็ควรจะอธิษฐานนะ อาจจะอธิษฐานในใจ นะหรืออธิษฐาน กล่าวเป็นเปล่งวาจาออกมาหน้าพระพุทธรูป นะที่นี่หรือที่อื่นก็ได้ แต่ถึงแม้จะไม่จำพรรษาที่นี่นะ ก็ควรจะใช้โอกาสเข้าพรรษาเนี่ย นะอธิษฐาน ในบางสิ่งบางอย่างนะ ที่ มันเป็นจุดอ่อนของเรา นะ หรือว่ามันเป็นสิ่งสิ่งที่จะช่วย ให้เราเนี่ยนะ ได้มีจิตใจเจริญก้าวหน้ามากขึ้น อย่างตามธรรมเนียมเนี่ย นะชาวบ้านเนี่ยพอถึงเข้าพรรษาก็ อย่างน้อยๆก็อธิษฐานในใจว่าเนี่ย จะรักษาศีลห้าให้ครบ หรือว่าบางท่านเนี่ยมีความตั้งใจมากก็จะบอกว่าจะอธิษฐาน อธิษฐานว่าจะถืออุโบสถศีล นะถือศีลแปดในวันพระ นะไม่ว่าจะ มีอะไรเกิดขึ้นถึงวันพระแล้วก็จะมา จำศีลถือศีลที่วัด นะศีลแปด แต่สำหรับคนสมัยใหม่เนี่ยนะ หรือว่าคนที่ยังไม่ค่อยมีศรัทธาในพระศาสนามากเนี่ย นะการถือ ศีลแปดก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนัก นะต้องแปดข้อเชียว แต่ว่า อาจจะเริ่มต้นด้วยการอธิษฐาน เพียงแค่ข้อสองข้อก็ได้ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็น ศีลแปดตามประเพณีก็ได้ บางคนอาจจะเลือกข้อเดียวคือนะการ งดเว้นนะ การกินเหล้านะ ในพรรษานี้ก็จะงดเหล้านะ บางคนก็ อาจจะ เห็นว่าจุดอ่อนตัวเองเนี่ยเป็นคนติดกาแฟนะ ก็จะ งดกาแฟตลอดพรรษา อย่างนี้ก็ได้นะคือมันไม่เป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ แต่ขอให้เป็นรูปธรรมก็แล้วกัน ไม่ใช่บอกว่าฉันจะทำให้ดีที่สุดในพรรษานี้ ไอ้แบบนี้มันไม่ได้บอกอะไรเลย นะ อธิษฐานในพุทธศาสนาเนี่ยมันจะเป็นรูปธรรมชัดเจน นะเช่นถ้าพระก็ขออธิษฐาน นะ ว่าจะอยู่ในอาวาสแห่งนี้ครบสามเดือน เราก็ลองพิจารณาดูนะ พระก็ก็ดีแม่ชีก็ดีโยมก็ดี นะนอกจากการอธิษฐานพรรษาอย่างที่พูดมาแล้วเนี่ย ก็ลองสำรวจตัวเองเรามีจุดอ่อนตรงไหน เรามี ข้อบกพร่องตรงไหนโดยเฉพาะการเสพการบริโภคนะที่มันสร้างปัญหากับเรา ไม่ใช่แค่อบายมุข นะเช่นเหล้าบุหรี่ นะซึ่งมันเป็นอบายอบายมุขนะสมัยเก่านะอบายมุขสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะนะ นะเช่น ติดเกมออนไลน์เนี่ย หรือบางคนก็ติดหนังติดละครนะ ประเภทซีรีส์เกาหลีเนี่ย นิพพานก็อยากได้นะแต่ว่าติดนะ ซีรีส์เกาหลีเงี้ยนะ จนกระทั่งไม่ได้หลับไม่ได้นอนบางทีงานการก็ ก็ไม่ได้ทำนะเพราะดูกันทั้งคืน นะก็ควรใช้โอกาสนี้เนี่ยนะ อธิษฐานซะว่าเนี่ยเราจะ ลดลด เราจะดูให้น้อยลงนะหรือว่า ถ้าเลิกได้นะในพรรษานี้ก็ยิ่งดี นะบางคนนะอาจจะ ติดดูหนังนะ ชอบดูหนังนะ โดยเฉพาะสมัยนี้นี่มันมีหนังให้ดูทางออนไลน์ ทั้งวันทั้งคืนเลย แล้วก็หนังแต่ละเรื่องก็สนุกสนุกน่าติดตามนะแล้วเดี๋ยวนี้มันมาเป็นซีรีส์เลยนะ มันมาเป็น สิบตอนจบนะ หรือบางทียี่สิบตอนจบนะถ้าสามก๊กนี่อาจจะห้าสิบตอนจบ ก็ดูกันทั้งคืนเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นโทษนะ ก็ลองนะใช้ช่วงเข้าพรรษานี่แหละอธิษฐานว่านะเราจะ ลดการดูหรือว่าเลิกไปเลยนะทั้งสามเดือนนี้อีกอันหนึ่งที่คนติดกันมากนะ ก็คือ นะพวกโซเชียลมีเดียนี่แหละ ไลน์ Facebook เนี่ยใช้เวลากันวันหนึ่งนี่หลายชั่วโมงทีเดียว จนกระทั่งไม่มีเวลา ไม่มีเวลานอน เวลาที่จะให้กับลูกให้กับคนในครอบครัวก็หมดนะอ้างว่าไม่มีเวลา ก็เพราะไปทุ่มเวลากับเรื่องนี้ ก็อาจจะ อธิษฐานว่าในพรรษานี้เราจะ ลดนะ เราจะให้เวลา เราจะใช้เวลาสำหรับ การใช้โซเชียลมีเดีย เพียงแค่วันละหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะ หรือว่า อาทิตย์ละ ห้าชั่วโมงนะ หรือถ้าบางคนอาจจะเลิกไปเลยนะ พักไปเลยก็ดี ก็ได้นะ แล้วลองดูนะว่าเราติดอะไรนะ ที่มันเป็นปัญหาที่สร้าง ความหนักอกหนักใจหรือสร้างทุกข์ให้กับเราบางคนชอบช้อปปิ้งนะ ช้อปปิ้งนี่ทุกอาทิตย์เลยนะ ก็อาจจะอธิษฐานว่าเนี่ยเราจะไปเที่ยวห้าง เดือนละครั้งนะหรือว่า เลิกไปเลยนะในพรรษาก็ได้ สิ่งสำคัญก็คือว่า ควรทำ นะในสิ่งที่มันเป็นไปได้ แล้วก็อาจจะเริ่มต้นนะ ในระดับที่มันง่ายๆก่อน นะไม่ว่าจะเป็นการ ลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดี หรือ การเพิ่มสิ่งที่ดี เพิ่มสิ่งที่ดีก็เช่นอ่ะ ในพรรษานี้เนี่ย เราอธิษฐานว่าจะสวดมนต์ทุกคืนสวดมนต์ทุกเช้า นะ หรือว่าเราตั้งใจว่าเราจะ ทำสมาธิ ทั้งก่อนนอนแล้วก็เมื่อตื่นนอน นะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ ทำเท่าไหร่ตั้งใจจะทำรู้ว่าดีแต่ว่า มักจะมีเหตุมีข้ออ้างนะ ตื่นเช้าขึ้นมา แทนที่จะนั่งสมาธิก็ไปเปิดโทรศัพท์เช็คข้อความเนี่ยแบบนี้ก็เป็นกันเยอะนะ บางคนเนี่ย นอนดึกตื่นสายนะก็อธิษฐานว่า เราจะตื่นเช้านะตีห้า นะทุกวันเลยนะ แล้วก็จะไม่นอนดึกนะ สี่ทุ่มก็ ถือว่าได้เวลานอนแล้ว หรือบางคนเนี่ยนะ สุขภาพไม่ดี ก็ควรอธิษฐานนะว่าเราจะออกกำลังกายทุกวันทุกเช้าหรือว่าทุกเย็นก็แล้วแต่เช่นวิ่งจ็อกกิ้ง และต้องทำให้เป็นรูปธรรมนะเป็นรูปธรรมหมายความว่าหนึ่งจะทำอะไร สอง มีกำหนดชัดเจน เช่น ถ้าสมาธิก็อย่างน้อยนะวันละห้านาทีสิบนาที ถ้าออกกำลังกายนะก็ วันละสิบนาที บางคนเป็นคนที่ชอบติดในรสชาติอาหารก็อาจจะอธิษฐานว่า จะงดกินเนื้อหรือว่า จะกินเจกินมังสวิรัตินะตลอดพรรษา เพราะว่าอาหารเจอาหารมังสวิรัตินี่มันอาจจะไม่อร่อยเท่ากับอาหารเนื้อ นะซึ่งก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยแล้วก็ช่วยลดกิเลส ทำให้ไม่ติดในรสชาติอาหาร แล้วก็มีส่วนนะช่วยในการลดการฆ่าสัตว์แม้เพียงน้อยนิดก็ตาม อธิษฐานเนี่ย ไม่ต้องทำให้มันใหญ่ให้มากนะ เริ่มต้นจากเล็กนะเริ่มต้นจากน้อย ดีกว่าเริ่มต้นจากเล็กและน้อยและทำได้ทุกวันนะดีกว่าตั้งใจว่าจะทำเยอะๆแล้วก็ทำไม่ได้ เช่นตั้งใจหรืออธิษฐานว่า จะนั่งสมาธิให้ได้วันละหนึ่งชั่วโมง นะสำหรับมือใหม่เนี่ย ถ้าอธิษฐานแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะล้มเหลวนะเพราะว่าอย่างมากก็ทำไปได้แค่อาทิตย์หนึ่ง แล้วก็เลิกเพราะว่ามันทำไม่ได้ แต่ถ้าเริ่มต้นจากวันละห้านาทีเนี่ย และทำได้ทุกวันนะ มันจะเกิดอานิสงส์มาก อย่าดูถูกนะแม้ แม้สิ่งเล็กแม้ความดีเพียงเล็กน้อย ถ้าทำทุกวันทุกวันนี่มันสามารถจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ มีเรื่องเล่าว่าเนี่ย สมัยที่หลวงปู่ดูเนี่ยพรหมปัญโยท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ย วันหนึ่งก็มีศิษย์นะมากราบท่าน นะศิษย์ผู้นี้เนี่ยก็พาเพื่อนมาด้วยเพื่อนนี่เป็นคนติดเหล้า นะพอศิษย์ กราบ แล้วกราบหลวงปู่ดูแล้วเนี่ยนะแล้วก็สนทนากันสักพัก ก็ถือโอกาสชวนเพื่อนเนี่ย ซึ่งติดเหล้านะว่าให้ มาสมาทานศีลห้า แล้วก็ทำสมาธิภาวนา นะเพื่อนก็ปฏิเสธต่อหน้าหลวงปู่เลยนะบอกว่า จะถือศีลได้อย่างไรนะจะปฏิบัติได้อย่างไร ทุกวันนี้ก็ยังกินเหล้าอยู่เลย ไม่ยอม หลวงปู่ดูท่านได้ยินก็เลยพูดขึ้นมาว่า เองจะกินเหล้าก็กินไปสิข้าไม่ว่า นะแต่ขอให้เองเนี่ยนะ นั่งสมาธิ วันละห้านาทีก็พอ ชายผู้นั้นเนี่ยพอได้ยินคำว่าห้านาทีเนี่ย ก็คิดว่าไม่ยากอะไรนะ กินเหล้าก็ยังกินได้อยู่นะเพียงแค่นั่งสมาธิเพิ่มขึ้นนะ เพิ่มการนั่งสมาธิวันละห้านาทีมันจะยากอะไร ก็เลยรับปากหลวงพ่อ รับปากหลวงปู่ แล้วแกก็เป็นคนที่จริงนะรับปากใครแกก็ทำตาม นั้นทุกวันเนี่ยนะ ก่อนจะไปกินเหล้ากับเพื่อนเนี่ยแกก็จะนั่งสมาธิห้านาที นั่งเสร็จก็ไปกินเหล้า แต่พอนั่งไปนั่งไปบางวันเนี่ย ขณะที่กำลังนั่งอยู่เพื่อนมาชวนไปกินเหล้า ก็บอกเพื่อนว่ายังไม่ไปนะนั่งสมาธิก่อน แล้วพอนั่งไปทุกวันทุกวันเนี่ยนะ ก็พบกับความสงบ จากการนั่งสมาธิ ก็เลยนั่งยาวขึ้นนะ จากห้านาทีเป็นสิบนาที จากสิบนาทีก็เป็นสิบห้านาที จากเดิมเนี่ยพอนั่งสมาธิเสร็จก็ไปกินเหล้า นะแต่คราวนี้ก็เริ่มกินเหล้าน้อยลงแล้ว เพราะว่า อยากให้เวลาการนั่งสมาธิมากขึ้นและตอนหลังความสงบที่เกิดจากสมาธิก็ทำให้ ความอยากเหล้านะ มันหายไป ก็กลายเป็นว่าเลิกเหล้าได้นะเพราะว่าการนั่งสมาธิ และที่นั่งสมาธิได้นานได้ต่อเนื่องก็เพราะรับปากนะหลวงปู่เอาไว้ นะเริ่มต้นจากวันละห้านาที ตอนหลังชายคนนี้ก็ มาบวชพระนะ จากคนที่ติดเหล้าเนี่ยกลายเป็นพระ นะ ทั้งหมดนี้เปลี่ยนแปลงได้เพราะ การนั่งสมาธิวันละห้านาที เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเข้าพรรษานี่เนี่ยเรา ควรใช้โอกาสนี้เนี่ยนะ ทำความดี แม้เพียงเล็กน้อย สวดมนต์วันละห้านาที และทำทุกวันก็ดีกว่าตั้งใจจะสวดมนต์วันละชั่วโมง แล้วก็ทำไม่ได้เลย หรือบางคนอาจจะ ใช้โอกาสช่วงเข้าพรรษานี่แหละนะ อ่านหนังสือธรรมะ อ่านหนังสืออย่างอื่นไปเยอะเยอะแล้วนะดูโซเชียลมีเดียไปไร้สาระก็มากแล้ว ต่อไปนี้ทุกวันก่อนนอนจะอ่านหนังสือธรรมะ นะวันละหน้าสองหน้าก็ยังดี สมัยที่อาตมายังไม่ได้เป็นพระเนี่ยเป็นโยมเนี่ย มีหนังสือเล่มหนึ่งนะที่ตั้งใจจะอ่านมานานแล้วแต่ไม่เคยอ่านจบสักที ก็คือพุทธธรรมนะ พุทธธรรมของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์องค์ปัจจุบันเนี่ย หนาต้องพันหน้า งานก็เยอะนะ แต่สุดท้ายในช่วงเข้าพรรษาก็ตั้งใจว่าจะอ่านวันละสิบหน้า ไม่ว่าจะไปไหนเนี่ยก็ต้อง กลับมาก็ต้องอ่านให้ได้สิบหน้า ปรากฏว่าพอครบพรรษาก็อ่านจบ แล้วก็ทำให้ได้ความรู้นะในเรื่องพระพุทธศาสนา นะซึ่งก็เป็นพื้นฐานสำหรับการปฏิบัติในเวลาต่อมาได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน วันนี้เป็นวันแรกของการ เริ่มต้นเทศกาลเข้าพรรษานะก็ขอเชิญชวน นะทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็น แม่ชีอุบาสกอุบาสิกา นะลองนึกสักอย่าง ว่าเราจะอยากจะทำอะไรหรือตั้งใจจะทำอะไร ให้ได้ให้ดีนะในพรรษานี้ตลอดสามเดือน